Toyota Majesty นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้ออกแบบใหม่มาทั้งหมดสำหรับตัว Majesty ใหม่ นะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐาน 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งาน จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ เหลือแค่บริเวณตรงนี้ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่ามาติดหมดนะครับ ชุดยึดจะซีซ่อนอยู่ข้างใต้ตัวนี้นะครับ ไม่มีโผล่ออกมานะครับ มีตาเกลียวด้านล่างกันบอลเมาส์คอนะครับ มีสปริงกันคายกันหัวบอลหมุน ครับ ชุดลากเรือลากเจ็ตสกีของ Toyota Majesty ตัวใหม่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ